สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คริสซี่จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับโครงสร้างของผ้ายีนส์ที่หลายคนอาจไม่เคยสังเกตมาก่อน นั่นคือ right hand twill left hand twill และ broken twill ค่ะ โครงสร้างเหล่านี้ส่งผลต่อความรู้สึกเมื่อสวมใส่ การซีดจาง และความทนทานของยีนส์ของคุณ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับคำว่า twill กันก่อนนะคะ twill เป็นรูปแบบของการทอผ้าที่เส้นด้ายพุ่ง จะสอดไปใต้เส้นด้ายยืนหนึ่งเส้นหรือมากกว่า แล้วสอดขึ้นเหนือเส้นด้ายยืนสองเส้นหรือมากกว่าทำให้เกิดลายทะแยงมุมบนผ้า ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของผ้ายีนส์ค่ะ มาเริ่มกันที่ Right Hand Twill หรือ RHT กันค่ะ ลายทะแยงมุมของ RHT จะวิ่งจากมุมล่างซ้ายไปมุมบนขวา ซึ่งเป็นรูปแบบที่พบบ่อยที่สุดในผ้ายีนส์ โดยเฉพาะยี่ห้อ Levi's ค่ะ ลักษณะเฉพาะของ RHT คือ ผิวผ้าจะเรียบและแน่น ทำให้การซีดจางเกิดขึ้นอย่างชัดเจน และมีคอนทราสต์สูง ต่อมาคือ left hand twill หรือ LHT ค่ะ ลายทะแยงมุมของ LHT จะวิ่งจากมุมล่างขวาไปมุมบนซ้าย ซึ่งเป็นรูปแบบที่แบรนด์ลีใช้เป็นหลัก ลักษณะของ LHT คือ ผิวผ้าจะนุ่มนวลกว่า RHT และการซีดจางจะเกิดเป็นแนวตั้งมากขึ้น สุดท้ายคือ Broken Twill ค่ะ รูปแบบนี้ถูกคิดค้นโดย Wrangler ในปี 1964 เพื่อแก้ปัญหาการบิดเบี้ยวของขากางเกงหลังการซัก ลายของ Broken Twill จะสลับทิศทางซ้ายขวา ทำให้ไม่มีลายทะแยงมุมที่ชัดเจน และช่วยลดการบิดตัวของผ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเลือกผ้ายีนส์ที่เหมาะสมขึ้นอยู่กับความชอบและการใช้งานของแต่ละคนค่ะ หากคุณชอบการซีดจางที่ชัดเจน RHT อาจเป็นตัวเลือกที่ดี หากคุณต้องการผ้านุ่มและการซีดจางแนวตั้ง LHT อาจเหมาะสมกับคุณ และหากคุณกังวลเรื่องการบิดเบี้ยวของผ้า Broken Twill อาจเป็นคำตอบค่ะ หวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจและเลือกผ้ายีนส์ที่เหมาะกับตัวเองได้มากขึ้นนะคะ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของคริสซี่ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆในอนาคตค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า รักนะคะ จากใจคริสซี่ค่ะ